Hola Galicia.
สวัสดีอีกครั้งจากสเปนนะคะ พอดีเมื่อวานขับรถผ่านเมืองเล็กๆใน galicia แล้วเจอปราสาทหนึ่งเข้าโดยบังเอิญ มันชื่อว่า Castelo de Vimienzo ค่ะ ชื่ออาจจะฟังดูยิ่งใหญ่ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มาก คือบรรยากาศรอบๆมันสวยมาก เหมือนไม่ได้อยากจะเป็นแลนด์มาร์กอะไรเลย แค่นั่งอยู่เฉยๆ แล้วให้คนที่หลงผ่านมาได้รู้สึกบางอย่าง ตัวปราสาทเองอยู่มานานมากแล้วนะ ตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ 13 ถึง 14 แบบเคยเป็นของพวกขุนนาง ไว้ใช้เฝ้าดูเส้นทาง คุมภาษี อาจฟังดูแอบดาร์กนิดนึงอะ <laughs> แถมยังเคยโดนชาวบ้านลุกขึ้นมาทุบด้วยนะ เพราะขุนศึกที่เนี่ยเคยกดขี่คนจนหนักมาก จนมีการปฏิวัติเล็กๆ เกิดขึ้นที่เรียกว่า Revoltas Irmandiñas เป็นช่วงเวลาที่คนธรรมดาอยากได้พื้นที่กลับคืนมา สุดท้ายขุนนางก็กลับมายึดคืนได้อยู่ดี แต่ก็ยังรู้สึกนะว่า แม้จะไม่ได้ชนะในตอนนั้น มันก็มีพลังอะไรบางอย่างที่ยังหลงเหลืออยู่ในที่แบบนี้ ตอนเดินอยู่ในนั้นมันไม่ใช่ความอลังการแบบว้าว แต่มันเหมือนมีอะไรเงียบๆที่ทำให้เราเดินช้าลง แล้วอยู่กับตัวเองเฉยๆ แล้วที่ดีมากๆ คือตอนนี้เขาเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ แบบเข้าฟรีเลย มีจัดแสดงพวกงานฝีมือดั้งเดิมของชาว galicia อย่างการทอผ้า งานไม้ งานเซรามิก แล้วก็มีนิทรรศการเล็กๆ ที่เล่าประวัติของตัวปราสาทไว้ด้วย คือเดินไปดูไปก็เพลิน ได้ของติดมือมาด้วย